หลังจากที่มังงะวันพีชในตอนล่าสุดเนี่ยได้มีการออกมาแล้วเดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันนะว่าเนื้อหาในตอนต่อไปเนี่ยมันน่าจะมีเรื่องราวน่าสนใจและที่มันจะเกิดขึ้นบ้างนะฮะ ซึ่งก็แน่นอนนะว่าเนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยมันยังคงเป็นเนื้อหาการย้อนอดีตเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องราวอะไรอัปเดตมากนัก แต่ว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดมันก็จะมีคำใบ้และก็การปูเรื่องราวมากมายนะฮะที่มันเป็นประเด็นที่มันน่าสนใจหลายอย่าง โดยที่เรื่องราวแรกที่มันน่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่เกาะฮาเจโนสึที่มันได้มีการปูเรื่องราวนะว่าสถานที่แห่งนั้นมันคือสถานที่ที่เหล่านักโทษนั้นถูกทิ้งเอาไว้ที่นั่น และหลังจากนั้นพวกกลุ่มล็อกก็ได้ไปทำให้ที่นั่นนั้นกลายเป็นฐานทัพของพวกเขาหลังจากนั้น และในปัจจุบันก็จะเห็นได้นะว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นก็ได้เข้าไปยึดเกาะฮาเจโนสึเหมือนกันใช่ไหมฮะ เรื่องราวพวกนี้นี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นนะว่าที่เกาะฮาเจโนสึมันมีความลับหรือว่าอะไรอยู่ที่นั่นทำไมทั้งกลุ่มล็อกและกลุ่มหนวดดำพวกเขาเนี่ยจะต้องไปตั้งฐานทัพอยู่เกาะเกาะนั้น ซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุผลง่ายๆที่หนวดดำเนี่ยเขานั้นแค่อยากเดินตามรอยล็อกดิซีเบกหรือแม้กระทั่งมันเนี่ยอาจจะมีความลับหรือว่าสิ่งของอะไรนะฮะที่มันอาจจะซ่อนไว้ที่เกาะฮาเจโนสึอะไรแบบนี้หรือเปล่าโดยที่ในตอนต่อไปนะอาจจะได้มีการปูทางแล้วก็เปิดเผยเรื่องราวพวกนี้ออกมาก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็ประเด็นต่อมานั่นคือเคียวตัวละครที่ได้มีการเปิดเผยหน้าตาออกมาในตอนล่าสุดซึ่งตัวละครของเคียวเนี่ยในเรื่องนั้นได้บอกนะว่าเขานั่นคือคู่แข่งจิกิ และจากการปรากฏตัวของเขาในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็จะมี2ประเด็นที่น่าสนใจนั่นคือเรื่องแรกนะฮะนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าเคียวการปรากฏตัวของเขาในตอนแรกเนี่ยมันคือการที่เขาได้อยู่ในผ้าคลุมและขนาดตัวของเขานั้นดูผอมบางและก็ไม่ได้ตัวใหญ่ในขนาดนั้น แต่ว่าหลังจากที่เคียวนั้นได้มีการต่อสู้เนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าร่างกายของเขาจู่ๆเขานั้นก็ตัวใหญ่และก็มีขนาดมวลกล้ามที่มันมากขึ้น ซึ่งนี่ทำให้น่าสนใจนะว่าเคียวเนี่ยเขานั้นจะมีความสามารถพลังผลปีศาจที่ทำให้เขานั้นมีกล้ามเนื้อและก็มีขนาดตัวที่มันใหญ่ขึ้นหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นเนี่ยนั่นก็จะมีโอกาสสูงมากที่อูรูทหนึ่งในยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดเหมือนกับลูฟี่เขาน่าอาจจะเป็นผู้ใช้ความสามารถและก็พลังที่เหมือนเคียวหนึ่งในสมาชิกกลุ่มล็อกที่ได้ไม่กล้าเปิดตัวในตอนล่าสุดก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็ประเด็นที่2ที่น่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าเคียวทำไมเขานั้นต้องใส่แว่นตัว X หรือว่ามีรอยสักที่เป็นกากบาทอะไรแบบนั้นเพราะว่านี่ก็จะเป็นหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะเป็นการสื่อแล้วก็ปูเรื่องราวไปสู่อนาคตอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยนั่นก็คือแผนการของล็อกดิซีเบกที่เขานั้นต้องการตามหาผลปีศาจ2ผล โดยที่ผลปีศาจผลแรกนั้นอยู่ที่เอลบาฟมันก็เลยทำให้ในตอนนี้คนอ่านวันพีชเนี่ยก็น่าจะเดากันไปแล้วนะว่าผลปีศาจ2ผลนั้นมันน่าจะเป็นผลนิกาและผลในความมืด ซึ่งนั่นก็เพราะว่าผลปีศาจนิกามันน่าจะเป็นผลปีศาจที่ก่อนหน้านี้อยู่ที่เอลบาฟส่วนผลในความมืดเนี่ยมันคือผลปีศาจที่หนวดดำนั้นตามหามาตลอดเพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจที่ผลปีศาจ2ผลนี้เนี่ยมันจะเป็นผลปีศาจที่ลอร์ดซีเบตกำลังตามหาใช่ไหมฮะโดยที่ในตอนต่อไปนะอาจจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวพวกนี้ออกมาก็เป็นได้ แต่ว่าที่มันน่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือทำไมต้องเป็นผลปีศาจสองผลนี้เพราะว่าการที่ล็อกดีซีเบรกนั้นระบุขนาดนี้เนี่ยผลปีศาจสองผลนี้นี่ก็น่าจะมีความเชื่อมโยงกัน และผลปีศาจทั้งสองผลเนี่ยก็น่าจะจำเป็นในศึกสุดท้ายในการต่อสู้กับท่านอิมและก็รัฐบาลโลกอะไรแบบนี้นะฮะโดยที่ในเนื้อหาในตอนต่อไปเนี่ยอาจจะได้มีการเปิดเผยแล้วก็ปูเรื่องราวพวกนี้เพิ่มเติมก็เป็นได้ แต่ว่านอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นนะฮะที่มันได้มีการปูเรื่องราวมานั่นคือล็อกเขานั้นบอกนะว่าผลปีศาจที่อยู่ที่เอลบาฟเนี่ยมันจะต้องให้กษัตริย์ฮารันนั้นกินเท่านั้นมันถึงจะทำให้ผลปีศาจผลนั้นแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้ และนี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นนะว่าทำไมผลปีศาจผลนั้นเนี่ยมันถึงได้มีเงื่อนไขอะไรแบบนั้น โดยที่เรื่องราวนี้ก็จะเป็นประเด็นปริศนาในตอนล่าสุดที่มันน่าลุ้นนะว่าในตอนต่อไปเนี่ยมันจะได้มีการเฉลยเรื่องราวพวกนี้ออกมาหรือเปล่านะฮะ และก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้มีการปูเนื้อหาออกมาเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับคนยักษ์กาเลล่าที่กลุ่มล็อกนั้นต้องการตามหาแต่พวกเขาเนี่ยก็ยังสงสัยเลยนะว่าพวกกาเลล่านั้นน่าจะตายหมดแล้วและล็อกนั้นจะไปตามหาคนยักษ์พวกนั้นทำไม ซึ่งนี่ก็น่าสนใจนะกาเลล่าเนี่ยความจริงแล้วยังไม่ตายเลยว่าล็อกเขานั้นจะปลุกชีพกาเลล่าขึ้นมาเหมือนกับที่โมเรียนั้นใช้เงาในการสร้างซอมบี้นะฮะ แต่ว่าล่าสุดล็อกนั้นก็ได้มีการบอกนะว่าฮารานเนี่ยเป็นกษัตริย์แห่งเอลบาฟดังนั้นเขาสามารถควบคุมคนยักษ์จากกาเลล่าได้เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นนะว่าคนยักษ์กาเลล่าเนี่ยเขานั้นยังไม่ตายและสามารถกลับมาได้ครั้งหรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ